สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำไฟฉายตัวหนึ่งที่เหมาะกับการใช้งานได้ในหลาย ๆ ประเภท ก็คือไฟฉายตัวรุ่น สามสี่หนึ่งห้า เอ็ม สามสี่หนึ่งห้า เอ็ม ตัวนี้มีดียังไง ลักษณะโดยทั่วไปภายนอก Overview จะเป็นไฟฉายมือถือ แบบทั่วไปที่ขนาดพอดีมือกระชับจับสามารถใช้งานได้ง่าย และมีตัวบริเวณแถบกันลื่นทั้งสองฝั่งทำให้เวลาในการจับมั่นใจได้ว่าไม่หลุดมือแน่นอน อ่า ด้านหลังจะมีตัวคลิปหนีบหนึ่งที่ ในตัว สามสี่หนึ่งห้า เนี้ยจะมีแถบแม่เหล็กใช้สำหรับในกรณีที่เราไม่สามารถถือไฟฉายได้ตลอดเวลา หรือว่าเราต้องการใช้มือทั้งสองข้างของเราอ่ะในการจดจ่ออยู่กับหน้างานของเรา โดยแถบแม่เหล็กตัวนี้จะสามารถติดกับโครงสร้างที่เป็นโลหะได้ แล้วก็ตัวหัวของมันสามารถปรับได้ เก้าสิบ องศา แล้วก็จะมีห่วงอันนึงสำหรับในการแขวนหรือ hanging ในที่ต่างๆ ต่อไปเรามาดูในส่วนของหลอดกันนะครับ ก็จะมีอยู่สองหลอด หลอดแรกจะเป็นหลอดเมนหลัก หรือว่าหลอดใหญ่ แล้วก็อีกหลอดหนึ่งจะเป็นหลอดเล็ก โดยสองหลอดนี้ต่างกันยังไง สองหลอดนี้ต่างกันตรงที่ว่าการกระจายของแสง โดยหลอดใหญ่เนี่ยจะเป็นแสงค่อนข้างเมื่อเปิดแล้วจะพุ่งแล้วก็เป็นลำระยะทางได้ไกล ส่วนหลอดเล็กจะเป็นหลอดในกรณีที่ว่าเราต้องการทำงานใกล้หรือส่องในพื้นที่ที่ใกล้ๆ การกระจายของแสงจะค่อนข้างกว้างแต่จะไม่ไกล การปรับไฟจะปรับอยู่ได้สามระดับ โดยระดับแรกถ้าเรากดหนึ่งครั้งจะเป็นการเปิดทั้งสองหลอด โดยเป็นการเปิดทั้งหลอดใหญ่แล้วก็หลอดเล็ก แล้วก็สามารถเปิดเมื่อเรากดสองครั้งจะเป็นการเปิดหลอดเล็กอย่างเดียว หรือว่าหลอดที่มีไฟฟุ้งอย่างเดียว ส่วนต่อไปคือกดสามทีจะเป็นการเปิดเฉพาะหลอดบนหลอดใหญ่หลอดเดียว ในส่วนต่อไปนะครับ ไฟฉายรุ่น สามสี่หนึ่งห้า เอ็ม ตัวเนี้ยสามารถกันน้ำกันละอองน้ำได้ในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ แปด หรือว่าสามารถลงน้ำได้ในระดับ หนึ่ง เมตร แล้วก็ผมต้องขอยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับว่าไฟฉายรุ่นนี้สามารถเข้าในพื้นที่ที่เป็น Class วัน Division วัน ได้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดไฟฉายตัวนี้มีจำหน่ายที่บริษัท Dacon Trading ตัวแทนจำหน่ายในแบรนด์ของ Pelican โดยตรง